เช่าบ้านแพงขนาดนี้ทำไมไม่ซื้อบ้านเลย
บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุม
สี่ห้องนอนสองห้องน้ำหน้าบ้านกว้างจอดรถได้สองคัน เป็นบ้านสองชั้น ส่วนพื้นที่เท่าไหร่ Kookkai ไม่มั่นใจ ถนนหน้าบ้านก็กว้าง ตรงพื้นที่ด้านข้างมีต้นไม้ให้ปลูกเปนอนได้ และก็สามารถปลูกผักได้ ใครที่รอชมคลิป Kookkai ปลูกผักรอชมได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ แต่เราสามารถปลูกผักได้ค่ะ ค่าเช่าแพงทำไม Kookkai ถึงกล้าเช่า ส่วนตัว Kookkai มองว่าไม่แพงค่ะ เพราะ Kookkai ต้องเพิ่มตังค์อีก สองพัน จากค่าเช่าหลังเก่าก็ได้ค่าเช่าหลังนี้แล้วค่ะ ทุกคนเห็นบริเวณรอบๆบ้านแล้วใช่ไหมคะ มันมีพื้นที่ใช้สอยให้เราได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ Kookkai สามารถถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์ได้หลายมุมมากเลย ซึ่ง Kookkai ถือว่ามันคุ้มมากๆ และอีกอย่างหนึ่งที่คุ้มสุดๆเลยค่ะ นั่นก็คือมันสามารถซื้อเวลาให้แฟน Kookkai ได้ถึงสองชั่วโมง
ถ้าอยู่หลังเก่าต้องตื่นตีห้าแล้วก็ขับมอไซค์ออกจากบ้านเกือบเจ็ดกิโลเพื่อไปขึ้นรถรับส่ง รถรับส่งก็จะขับไปส่งที่ทำงานประมาณเจ็ดสิบกิโลเลิกงานมาถึงบ้านประมาณหนึ่งทุ่มเขาทำแบบนี้ทุกวันประมาณสี่เกือบห้าปีได้ Kookkai ชวนเขาย้ายตั้งแต่ Kookkai โดนจ้างออกจากที่ทำงานแล้วนะคะ แต่เขาไม่ยอมย้ายเพราะว่าที่นั่นมันเงียบ เขากลัวว่าถ้ามาเช่าที่ใหม่จะไม่เงียบ บ้านหลังนี้ก็ห่างจากที่ทำงานแฟนประมาณสองกิโลค่ะ รถรับส่งก็มารับถึงหน้าหมู่บ้าน ตอนนี้แฟนก็ตื่นหกโมงกลับถึงบ้านห้าโมงครึ่งได้พักเพิ่มขึ้นอีกสองชั่วโมง และเจ้าอ้วนของเราก็ได้จอดที่ร่มแล้วนะ จากแต่ก่อนตากแดดตากลมฝน บ้านหลังนี้ค่าเช่า เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ ตอนมาหาเช่า Kookkai ไม่เคยเล็งบ้านสองชั้นเลยนะคะ เพราะว่าราคาบ้านเช่าที่นี่แรงมากนึกว่าที่ชลบุรีจะแรงที่นี่แรงกว่าอีก ก็เลยมาหาดูแต่บ้านชั้นเดียวค่ะ พอได้บ้านหลังนี้ Kookkai เชื่อที่เขาว่าเลยค่ะ บ้านเลือกคน คนไม่ได้เลือกบ้าน